ก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาในคลิปวิดีโอนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์สักหน่อย ตอนนี้ผมมี member แล้ว ซึ่งก็สามารถไปสนับสนุนกันได้ yeah ในรอบนี้นะครับ เราลองมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง หลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับซีรีส์ Hazbin Hotel แล้วก็ Helluva Boss ไป หรือไม่ก็พวกโจโจ้ โดยที่ทั้ง สาม เรื่องนี้นั้นก็จะเป็นแอนิเมชันหรือไม่ก็อนิเมะ ผมเลยอยากจะเปลี่ยนแนวไปเล่าเรื่องเกี่ยวกับเกมกันบ้างดีกว่า ซึ่งผมก็ไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวละครอะไรมาเล่า หรือจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าดีจนกระทั่งผมไปสะดุดตากับเกมเกมหนึ่งมา โดยเกมนั้นก็มีชื่อว่า Poppy Playtime เป็นซีรีส์เกมสยองขวัญเอาตัวรอดแบบเป็นตอนๆ โดยที่เกม Poppy Playtime นั้นถูกเปิดเผยมาครั้งแรกในตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยผู้พัฒนาอินดี้สัญชาติอเมริกัน โดยบริษัทจะมีชื่อว่า Mob Entertainment โดยในเกมนั้นจะมีฉากอยู่ในบริษัทของเล่นสมมุติที่มีชื่อว่า Playtime Co โดยผู้เล่นนั้นจะได้ควบคุมเป็นพนักงานที่เกษียณอายุไปแล้ว และเขาก็ได้จดหมายบางอย่างให้กลับมายังโรงงานของเล่นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโรงงานของเล่นแห่งนี้นั้นก็ได้ถูกปิดร้างไปนานแล้ว เพราะว่ามีพนักงานที่หายตัวไปไปอย่างลึกลับ โดยที่ผู้เล่นนั้นจะเล่นอยู่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งและต้องไขปริศนาต่างๆ โดยในเกมนั้นเราจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่หนึ่งอย่าง ซึ่งจะติดตัวเราไปตลอดทั้งเกม ซึ่งจะมีชื่อว่า GrabPack และนอกจากการไขปริศนาแล้ว เราก็ต้องทำการหลีกเลี่ยงสัตว์ประหลาดต่างๆ ที่อยู่ในโรงงานอีกด้วย และด้วยส่วนตัวของผมแล้วในตอนแรกที่ผมเห็นเกมนี้นั้น ผมดูว่ามันจะดูคล้ายกับเกมอีกเกมหนึ่งซึ่งจะมีชื่อว่า Five Nights at Freddy ซึ่งคอนเซปต์นั้นมันจะดูคล้ายๆกัน แต่วิธีการเล่นนั้นก็ต่างกันอย่างมาก โดยที่ Five Nights at Freddy นั้นจะเป็นเกมแนว Point and Click ส่วนคอนเซปต์ของเกม Five Nights at Freddy นั้นจะเกี่ยวกับวิญญาณของเด็กที่เข้าไปสิงอยู่ในตุ๊กตา แต่ในเกม Poppy Playtime นั้นมันจะกลายเป็นการทดลองนำเด็กหรือผู้ใหญ่มาดัดแปลงออกมาให้เป็นตุ๊กตาหรือของเล่นที่มีชีวิต ซึ่งเจ้าตุ๊กตาและของเล่นเหล่านี้นั้นก็คือศัตรูหลักในเกม Poppy Playtime ซึ่งในเกม Poppy Playtime ในตอนนี้นั้นก็จะมีอยู่ สี่ chapter แล้ว โดยใน chapter แรกนั้นเราจะได้พบกับตุ๊กตาที่มีชื่อว่า Huggy Wuggy โดยมันจะเป็นตุ๊กตาตัวสูงมีขนสีฟ้าพร้อมกับรอยยิ้มสีแดง ใน chapter ที่ สอง เราจะได้พบกับ Mommy Long Legs โดยในตัวของเธอนั้นจะมีรูปร่างสูง และก็มีลักษณะคล้ายกับแมงมุมเป็นตัวสีชมพู และพัสดุที่ผลิตเธอนั้นคือยางเธอจึงสามารถยืดหดอวัยวะต่างๆได้ ใน chapter ที่ สาม Catnap โดยมันนั้นคือตุ๊กตาแมวตัวใหญ่ตัวสีม่วง ซึ่งจะมีความสามารถในการพ่นแก๊สออกมาได้ และใน chapter ที่ สี่ อย่าง Doey the Doughman เขาจะเป็นก้อนดินน้ำมันเดินได้ ซึ่งจะมีลักษณะอมยิ้มอยู่ตลอดเวลา แต่ในทั้ง สี่ ตัวนี้ผมมองว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ออกแบบได้น่ากลัวที่สุดแล้วอย่าง Catnap และอย่างที่ผมได้กล่าวไป Catnap นั้นจะมีลักษณะคล้ายกับแมว บนตัวของมันนั้นจะมีขนสีม่วงเต็มตัว แขนขาของมันน่าจะยาวอย่างมาก และก็ดูเหมือนว่าจะมีกรงเล็บอยู่ ตรงบริเวณข้อต่อแขนขานั้นจะมีรอยเย็บแบบลวกๆ ส่วนบริเวณลำตัวของมันนั้นจะมีลักษณะผอมแห้งและเล็กเกินเป็นสัดส่วน ซึ่งมันจะเผยให้เห็นซี่โครงและกระดูกเชิงกรานและกระดูกสันหลัง และเราก็เกริ่นกันมาตั้งนาน ในรอบนี้ผมก็เลยจะมาเล่าเรื่องของ Catnap เพราะนี่คือ Villain Story ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บริษัท Playtime Co ได้ทำการเปิดตัว Catnap โดยที่ Catnap นั้นเขาจะมีเพื่อนพ้องของเขาอยู่ด้วย ซึ่งจะมีชื่อกลุ่มว่า Smiling Creator Catnap นั้นถูกนำเสนอในการ์ตูน Smiling Creator ซึ่งจะเป็นการ์ตูนสั้นที่พัฒนาเพื่อโปรโมทของเล่น ซึ่งของเล่น Smiling Creator นั้นจะเป็นตุ๊กตาขนาดจิ๋ว ซึ่งจะมีฟังก์ชันในการพ่นละอองกลิ่นออกมาได้ ซึ่งในการ์ตูนนั้นก็ได้บอกลักษณะนิสัยของ Smiling Creator ในแต่ละตัว โดยตัวแรกนั้นจะมีชื่อว่าบับบ้าบับบ้าเฟสเขาจะเป็นมันสมองของเพื่อน เขาเป็นคนฉลาดและเอาใจใส่เพื่อนๆ เขาคอยดูแลเพื่อนของเขาให้มั่นคงและชี้แนะพวกเขาให้เลือกทางที่ชาญฉลาด และกลิ่นประจำตัวของเขานั่นก็คือตะไคร้ ตัวต่อมาอย่างบ๊อบบี้แบร์ฮัก เธอจะเป็นสาวจิตใจดีและห่วงใยผู้อื่น เธอมีความเมตตาต่อผู้อื่นและทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของจะเล็กหรือใหญ่ ก็ต่างได้รับความรักจากเธอ กลิ่นของเธอนั้นจะเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบ ตัวต่อมาอย่างคราฟตี้คอน ผู้ที่ช่างสังเกตเสียและสร้างความคิดสร้างสรรค์ในโลกอย่างมีสติ คราฟตี้คอนนั้นเข้าใจถึงความสำคัญของศิลปะและการแบ่งปันศิลปะให้กับผู้อื่น โดยไม่ว่าจะใช้ดินสอ ดินสอสี สีทา หรือคำต่างๆบนกระดาษ คราฟตี้คอนก็สามารถเห็นความงามในทุกสิ่งได้ กลิ่นของเธอนั้นจะเป็นกลิ่นของมะลิ ตุ๊กตาตัวมาอย่างคิกกินชิคเก้นเขาจะเป็นเด็กเท่ของทีม และเขาก็ยังจะคงความเท่เอาไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และแม้แต่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดหากคุณล้มเขา เขาก็จะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กลิ่นของตัวเขานั้นจะเป็นกลิ่นของดอกกระดังงา ตัวต่อมาอย่างด็อกเดย์จ่าฝูงที่สดใสแข็งแกร่งและมุ่งมั่นของเหล่า Smiling Creator โดยในกลุ่มเพื่อนๆของเขานั้นด็อกเดย์คือคนที่ไว้ใจได้มากที่สุด ด็อกเดย์เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีในทุกสถานการณ์ เขาจะคอยให้กำลังใจเพื่อนฝูงเมื่อรู้สึกท้อแท้ ด็อกเดย์เขาจะคอยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนฝูงเขาอยู่เสมอ กลิ่นของเขานั้นจะเป็นกลิ่นของวานิลา ตัวต่อมาอย่างพิกกี้พิกกี้ เธอนั้นจะสนับสนุนให้เพื่อนทานอาหารอย่างมีประโยชน์และครบถ้วนต่อโภชนาการ โดยกลิ่นของเธอนั้นจะเป็นกลิ่นของส้ม ตัวต่อมาอย่างฮอปปี้ฮอปสกอต เธอนั้นไม่กลัวที่จะกระโดดไปที่ต่างๆ เธอเป็นเพื่อนที่ทุกคนนั้นต้องการให้พลังงานและความกระตือรือร้น แม้ว่าบางครั้งเธอนั้นจะเสียงดังและใจร้อน แต่เธอก็กระโดดไปข้างๆเพื่อนเสมอ โดยกลิ่นของเธอนั้นจะเป็นกลิ่นของสาระเน่ และตัวสุดท้ายอย่าง Catnap เป็นตัวที่สร้างความสงบให้กับเหล่า Smiling Creator โดยที่เขานั้นจะคอยดูแลให้เหล่าเพื่อนๆของเขานั้นหลับอย่างพอเพียง โดยที่ Catnap นั้นเขาจะรู้สึกเพลิดเพลินอย่างมากในการเฝ้าดูเพื่อนของเขาหลับอย่างสงบ โดยกลิ่นของ Catnap นั้นจะเป็นกลิ่นของลาเวนเดอร์ และเมื่อของเล่น Smiling Creator นั้นได้ทำการผลิตและออกไปขาย ดูเหมือนว่าทุกอย่างนั้นก็จะเป็นไปอย่างได้ด้วยดี จนกระทั่งการ์ตูนสั้นตอนที่มีชื่อว่า Cannot Sleep เหล่า Smiling Creator นั้นไม่สามารถนอนหลับได้ เพราะจากเหตุเกิดฝนฟ้าคะนองมันจึงทำให้เหล่า Smiling Creator นั้นรู้สึกกลัวอย่างมาก และหลังจากนั้น Catnap ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาที่บ้านพร้อมกับสร้างความสุขให้กับเพื่อนๆของเขา โดยที่กลุ่มเพื่อนของเขานั้นขอร้องให้ Catnap นั้นทำให้พวกเขาหลับให้สนิท Catnap เขาจึงจัดให้ตามคำขอโดยการปล่อยแก๊สสีแดงออกมา และทำให้พวกเหล่า Smiling Creator ทั้งหมดนั้นหลับอย่างมีความสุข แต่ในที่จริงแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นภาพที่น่าสยดสยองอย่างมาก โดยที่เหล่า Smiling Creator นั้น ก็น่าจะเรื่อยไปอะไรไปแล้ว และด้วยพฤติกรรมของ Catnap ในตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าจะผิดปกติไปอย่างมาก มันจะทำให้เราผู้ใหญ่นั้นไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ และทางบริษัท Playtime Co นั้นเขาก็ได้ออกมาชี้แจงว่าจะทำให้เราเด็กๆนั้นมั่นใจว่าพวกตุ๊กตาเหล่านี้นั้นจะปลอดภัย และหลังจากนั้นไม่นานนักของเล่นก็ได้ถูกปล่อยออกไปขาย แต่ดูเหมือนว่าจะมี Catnap ตัวเดียวที่มีปัญหา โดยตุ๊กตา Catnap นั้นแทนที่มันจะปล่อยกลิ่นลาเวนเดอร์ออกมา มันได้ปล่อยแก๊สสีแดงออกมาแทน จนกระทั่งในช่วงฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้มีหัวข้อข่าวขึ้นมาว่า Catnap Killer โดยในหัวข้อข่าวก็ได้กล่าวไว้ว่าเด็กๆที่เป็นเจ้าของ Catnap นั้นได้ประสบปัญหาฝันร้ายอย่างรุนแรง ซึ่งเหล่าผู้ปกครองนั้นก็ได้เห็นว่าฝันร้ายเหล่านี้นั้นเกิดจากตุ๊กตา Catnap พวกเขาจึงได้ทำการทิ้งตุ๊กตา Catnap ไปและไม่ให้แนะนำผู้คนซื้อ ซึ่งมันทำให้บริษัท Playtime Co นั้นต้องทำการเรียกคืน Catnap ทุกตัว และถึงแม้ผลิตภัณฑ์ของ Smiling Creator ตัวอื่นนั้นจะทำการจำหน่ายต่อไป แต่มันก็มีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการเรียกคืนของ Catnap มันจึงทำให้บริษัท Playtime Co นั้นสูญเสียกำไรเป็นอย่างมาก แต่ด้วยเหตุการณ์นี้มันจะทำให้เกิดแรงผลักดันที่จะเปิดตัว Bigger Body Investigation ซึ่งมันก็คือโครงการเกี่ยวข้องกับการทดลองมนุษย์อย่างผิดกฎหมายและผิดจริยธรรม ซึ่งเหล่าผู้ทดลองนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กกำพร้า โดยเหล่าเด็กกำพร้าที่ถูกจับมานั้นจะถูกจับมาในชั้นใต้ดินของบริษัท Playtime Co และจะให้อยู่อาศัยตรงบริเวณโซน Playcare ซึ่งจะเป็นโซนที่เหล่าเด็กกำพร้านั้นอาศัยอยู่กันมีทั้งอาหารที่อยู่และก็การศึกษา และในกลุ่มเด็กกำพร้าเหล่านี้นั้นจะมีเด็กชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเทียดอร์แกรมเบล โดยเด็กชายคนนี้นั้นมีชื่อเสียงในหมู่พนักงานเนื่องจากมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเพื่อนในจินตนาการที่ดูเหมือนว่าจะสนับสนุนให้เขาสร้างความวุ่นวายในบริษัท Playtime ซึ่งเทียดอร์นั้นเขาก็เคยวาดภาพของตัวเอง ซึ่งเขาจะวาดตัวเองเป็นสีม่วง และก็มีเพื่อนในจินตนาการที่ลักษณะคล้ายกับมือ และในภาพวาดนี้ก็ได้เผยให้เห็นว่าเพื่อนในจินตนาการของเทียดอร์นั้นก็คือตัวต้นแบบ โดยตัวต้นแบบนี้นั้นก็คือตัวร้ายหลักจากซีรีส์ Poppy Playtime โดยที่เจ้าตัวต้นแบบนั้นได้สร้างความวุ่นวายให้กับบริษัท Playtime Co อย่างมาก และมันก็ยังเป็นผู้วางแผนเหตุการณ์ The Hour of Joy อีกด้วย และทุกคนก็จำชื่อเหตุการณ์นี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าอีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่งเทียดอร์เขาได้รับคำสั่งจากตัวต้นแบบ โดยมันสั่งให้เขานั้นไปเปิดประตูที่กำลังชำรุดอยู่ในห้อง Playcare โดยใช้ GrabPack โดยที่ทั้งคู่นั้นจะพยายามหนีออกจากบริษัท Playtime Co แต่มันก็ได้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา โดยที่เจ้า GrabPack นั้นเป็นแค่ตัวต้นแบบมันจึงทำให้ไฟลัดวงจรและไปช็อตเด็กชายทีโอดอร์ แต่ประตูหนีออกจาก Playtime Co นั้นมันก็ได้เปิดขึ้น แต่แทนที่เจ้าตัวต้นแบบนั้นจะหนีไป มันกลับช่วยทีโอดอร์แทน มันได้ทำการส่งเด็กชายทีโอดอร์ให้กับเหล่านักวิจัยเพื่อให้พวกเขานั้นรักษาทีโอดอร์ให้ และแม้ว่าทีโอดอร์นั้นเขาจะได้รับบาดเจ็บ แต่การกระทำที่เกิดขึ้นจากเพื่อนในจินตนาการเขาอย่างตัวต้นแบบก็จะดำเนินต่อไป และด้วยอาการของทีโอดอร์ที่สาหัสอย่างมาก พวกเขาจึงตัดสินใจว่าจะทำให้ทีโอดอร์นั้นกลายเป็นตัวทดลองตัวต่อไป โดยที่ทีโอดอร์นั้นจะกลายเป็นตัวทดลองหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปดแปด Catnap เวอร์ชัน Bigger Body และต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การผ่าตัดทีโอดอร์ให้กลายเป็น Catnap นั้นก็ประสบความสำเร็จ และหน้าที่ของ Catnap นั้นก็คือดูแลความปลอดภัยใน Playcare และป้องกันไม่ให้เด็กกำพร้านั้นหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ไปได้ และนอกจาก Catnap นั้นมีหน้าที่ในการป้องกันดูแลแล้ว เขาก็ถูกออกแบบมาให้ช่วยเหลือบริษัท Playtime Co โดยการลักพาตัวเด็กที่ถูกคัดเลือกจาก Playcare เพื่อการทดลองมนุษย์ โดย Catnap นั้นจะทำการลักพาตัวเด็กระหว่างที่เด็กๆนั้นกำลังหลับอยู่ และทางบริษัท Playtime Co นั้นก็ได้ติดตั้ง Red Smoke ที่จะฝังอยู่ในปอดของ Catnap เพื่อให้เขานั้นปล่อยควันสีแดงออกมาได้ โดยควันสีแดงนี้นั้นก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะทำให้เป้าหมายนั้นหลับและก็เกิดฝันร้ายที่รุนแรง ในเวลาต่อมาในช่วงปรับปรุงตัวของ Catnap นั้นเขาก็ได้แหกคุกออกมาเนื่องจากประตูนั้นไม่ได้ล็อก ซึ่งเหตุการณ์นี้มันจะทำให้มีพนักงานถูกฆ่าไปแล้วหกคน แต่สุดท้าย Catnap ก็ได้ถูกจับได้และได้ถูกส่งไปที่ Playcare อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในเวลาต่อมาในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พนักงานหลายคนก็ได้สรุปว่า Catnap นั้นเชื่อมโยงกับ prototype หรือตัวต้นแบบ โดยหลังจากที่ Catnap ได้ถูกสร้างขึ้นมาดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นสายเลือดของตัวต้นแบบไปแล้ว ซึ่ง Catnap ก็บูชาตัวต้นแบบเหมือนกับพระเจ้า และเวลาก็ได้ผ่านไปจนถึงวันที่ แปด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า The Hour of Joy ขึ้นมา โดยเหตุการณ์นี้นั้นก็เกิดมาจากตัวต้นแบบที่สั่งให้เหล่าตุ๊กตานั้นไล่ฆ่าทุกคนที่อยู่ในโรงงาน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Catnap เช่นกัน และนอกจาก Catnap นั้นได้ทำการฆ่าผู้คนไปแล้ว เขาก็ได้ทำการกักขังมิสดีไรไว้อีกด้วย โดยมิสดีไรนั้นก็คือครูหุ่นยนต์ที่อยู่ใน Playcare ซึ่ง Catnap ก็มองว่ามิสดีไรนั้นมีอุดมการณ์ที่แตกต่างกับเขามากเกินไป เขาจึงตัดสินใจที่จะขังเธอไว้ก่อน และนอกจาก Catnap แล้วดูเหมือนว่าจะมี Bigger Body Smiling Creator คนอื่นอยู่อีกด้วย แต่ก็ดูเหมือนว่า Catnap นั้นน่าจะฆ่ากันไปหมดแล้ว เหลือแค่เพียงคนเดียวที่รอดชีวิตนั่นก็คือด็อกเดย์ และเวลาก็ได้ผ่านไปจนกระทั่ง Catnap ได้พบกับผู้เล่นที่สร้างรถไฟ และก็ได้จับตัวเขาลงไปที่ทิ้งขยะ แต่ผู้เล่นก็สามารถหลบหนีออกมาได้ และ Catnap ก็ได้ทำการจับตามองผู้เล่นอยู่ตลอดเวลา และหลังจากนั้น Catnap ก็ได้ทำข้อตกลงกับมิสดีไลท์ให้เธอไปฆ่าผู้เล่น ซึ่งถ้าเธอทำสำเร็จ Catnap จะปล่อยเธอให้เป็นอิสระ และในเวลาต่อมาผู้เล่นก็ได้พบกับ Catnap อีกครั้งหนึ่ง แต่ในรอบนี้เขามาบูชาตัวต้นแบบ โดย Catnap นั้นได้ทำการสร้างแท่นบูชาให้กับตัวต้นแบบ โดยเอาเศษซากตุ๊กตาตัวอื่นๆมาประกอบกัน และหลังจากนั้น Catnap ก็ได้ทำการสะกดรอยตามผู้เล่นมาเรื่อยๆ และในฉากสุดท้าย Catnap ก็ได้ออกมาล่าผู้เล่นอย่างจริงจัง โดย Catnap นั้นได้ทำการปล่อยควันสีแดงออกมารอบๆตัว แล้วก็ได้ทำการไล่ล่าผู้เล่น และในขณะที่ Catnap นั้นจะสามารถกำจัดผู้เล่นได้แล้ว ผู้เล่นจึงทำการยิง gas pack สีเขียวออกไป ซึ่ง gas pack นี้นั้นก็มีพลังไฟฟ้าอย่างมาก ซึ่งมันก็ส่งผลให้ไฟฟ้านั้นไปช็อตตัว Catnap และตัวของเขาก็ได้ไฟลุกขึ้น Catnap แสดงทีท่าถึงความเจ็บปวดอย่างมาก และทันใดนั้นเองตัวต้นแบบก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ตัวต้นแบบได้ยื่นมือไปหาตัวของ Catnap ซึ่ง Catnap ก็นึกว่าตัวต้นแบบนั้นจะมาช่วยเขา แต่ทันใดนั้นเองตัวต้นแบบก็ได้ทำการสังหาร Catnap และลากเขาขึ้นไป ซึ่งจะเป็นฉากสุดท้ายของ Catnap ที่เราจะได้เห็นเขา และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับ Catnap ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดไปใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตาม เพื่อไม่พลาด Villain Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.